สวีดัสสวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กับเว็บ บี เอส โอ นะครับ เว็บเดิมเว็บประจำที่คุณคุ้นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกม slot นะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะแตกกันไปเท่าไหร่นะครับอ่านี่เกมนี้เลยนะครับ ที่จะมารีวิวกันวันนี้เจ้าพ่อเพชรนะครับ เข้าเกมมาแล้วนะครับ หน้าตาเกมเป็นแบบนี้เลย โอเค ผมขอเริ่มที่ bet ละห้าบาท auto spin ไปเลยครับหนึ่งร้อยครั้งนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่า ไปครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะครับเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาแบบ step เดิมเลยลงทุนน้อยกำไรงามนะครับ bet ห้าบาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเรา spin ไปเรื่อยๆเลย ถ้ามันได้มันก็ได้ครับผม คนมันมีดวงนะครับ ไปครับผม ตอนนี้เราเข้ามาที่มีเงินสะสมอยู่เนี่ย สามพันหกร้อย นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจบคลิปวันนี้เราจะได้ไปทั้งสิ้นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาเลยนะครับ แต่เรายังใจเย็นอยู่ อ่า มาแล้วครับ ฟรีเกม อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรกลับมานะครับ ได้มาหกนะครับผม ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับการกดสปินต่อครั้งนะครับ โอเคได้มาแปดสิบหกแล้วนะครับตอนนี้สำหรับการฟรีเกม อ่า big win แปดสิบหกนะครับ โอเคเราไปต่อกันดีกว่านะครับโอ้โห สวยครับแบบนี้ได้มาสิบสี่นะครับเรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ ปั่นด้วยความใจเย็นครับ ตอนนี้ มาอีกแล้วครับ ฟรีเกมของเรา <laughs> โอ้มันง่ายได้เหลือเกินนะครับสำหรับเกมนี้ไปครับ จะได้กันเท่าไหร่นะครับสำหรับตอนนี้ตาสำหรับตานี้นะครับ ตอนนี้คะแนนสะสมนะครับ ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วมาครับได้มาสองร้อยสิบแล้วตอนนี้ โอ้โหสวยงามแบบนี้ โอ้โหคะแนน สำหรับการ free spin ในครั้งนี้ครับได้คะแนนไปทั้งสิ้นนะครับ สองร้อยสามสิบนะครับ super win นะครับผม สวยงามมากนะครับ เข้าเกมมา สามพันหกร้อย นะครับตอนนี้มี สามพันแปดร้อย ละเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเลยดีกว่า ว่าจบเกมไปเนี่ยเราจะแตกไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ สวยครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม ลงทุนน้อยๆนะครับแต่กำไรงามๆนะครับผม เรามาเส้นทางนี้กันมาหลาย อี พี แล้วอ่า ถ้าเราได้เข้าสู่โหมด free game เนี่ยมันจะทุกๆหนึ่ง spin นะครับมันจะคูณทุกๆครั้ง ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาเลยนะครับ จะมากันอีกไหม เจ้าพ่อเพชรนะครับชื่อเกมนี้นั่นไง big win อีกแล้วนะครับ โอ้โหได้มาสามร้อยหกสิบเก้านะครับ Epic win นะครับผม สุดยอดไปเลยนะครับ โอ้โห ได้มาแบบงงๆนะครับแบบนี้ แต่ก็ได้นะครับเออ ไม่ธรรมดา ครั้งแรกนะครับสำหรับเกมนี้ เล่นครั้งแรกเลยนะครับลองมาปั่นดู แล้วก็แตกแล้วนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับแบบนี้ โชว์แตกสดให้ดูเห็นๆนะครับอ่า ได้มายี่สิบเก้านะครับ ตอนเข้ามาเนี่ยเรามีกันอยู่แค่ สามพันหกร้อย นะครับ ทุนน้อยกำไรงามนะครับวันละนิดนะครับจิตแจ่มใสนะครับวันละนิดก็ถอนได้แล้วนะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับ บี เอส โอ นะครับผม เรายังเหลือ auto spin อีกสิบเก้าครั้งนะครับ สิบเก้าครั้งนี้จะนำโชคมาให้เราหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ได้แล้วเราก็พอเลยได้มาสี่สิบเก้านะครับตอนนี้ โอ้โหสวยนะครับโอ้โห big win อีกแล้ว ได้มาแปดสิบสี่นะครับ ได้มาแบบงงๆนะครับ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหมด auto spin ครั้งนี้เรารีบชิ่งกันดีกว่าครับเราได้มาขนาดนี้แล้วรีบไปครับเดี๋ยวมันจะกินเรา สวยครับ เราเล่นเราต้องรู้จักพอนะครับ เราเล่นแล้วรู้จักพอก็หมดได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับเกมพวกนี้นะครับ auto spin อีกสี่ครั้งสุดท้ายนะครับ มาไหมครับสุดครั้งสุดท้ายนะครับ auto spin สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็แตกไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเว็บ บี เอส โอ Casino นะครับผมอ่า แน่วันนี้รีวิวเกมนี้เลยครับเจ้าพ่อเพชรนะครับเห็นเห็นกันอยู่ว่าแตกไปแล้วกี่ครั้งนะครับ เออไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมาดูกันว่าเราจะรีวิวเกมอะไรกันนะครับแล้วจะแตกกันไปเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้านะครับผม